กราบสวัสดีผู้ชมผู้ติดตาม มิตรรักเฉินเจินคนป่าทั้งหลาย ทั้งบ้านใกล้แดนกรุง บ้านทุ่งแดนไกลนะครับ คลิปนี้ก่อนจะไปดูกับดักหนูนะครับ คุณผู้ชมก็ ตรงนู้นนะครับ มีหมาที่ ไม่รู้ว่าตัวเจอตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ ผมว่าจะได้กระจ้อนหรือว่ากระแตอีกสักตัวหรือเปล่านะครับ ก่อนไปดูกับดักหนูตอนเช้านะครับ กับดักหนูเราอยู่ข้างล่างลงไปนู่นนะครับ ผม เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ เดี๋ยวเราขุดกระจ้อนกันก่อน ซึ่งก็มีแค่มีดเล่มเดียวนะครับ ผม ก็ไปดูกันเลยครับ หมาชุดเก่าเลยนะครับ ผม เป็นชุดเก่า ก็จะมีตัวดำตัวขาว ตัวดำดำสองตัวแล้วก็ตัวขาวแล้วก็ตัวน้อยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขุดอยู่เลยนะครับ ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าเจอตัวอะไร ไปดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมกำลังขุดกันเลยนะครับ ก็น่าจะมีรูข้างบนอยู่ ถ้าเป็นพื้นที่ชันๆแบบนี้นะครับ ผม ตามที่เคยขุดนี่ เราต้องหารูที่สัตว์เอาไว้หนีนะครับ เวลาเราขุดไปมันจะมีรูหนี ก็ต้องหาให้เจอนะครับหรือถ้ามีหมาหลายตัว โอ้ ดินครับคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะขุดกับหมาพวกนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เรียกว่าปล่อยให้เขาขุดไปนะครับ ผมแย่งเขาขุดหรือเขาแย่งผมขุดครับ มาแย่งผมขุดนะครับ เขาไม่ยอมให้เราขุดเลย ต้องเรียกว่า นั่งตัวเขาไว้เลยนะครับ เขาไม่ยอมออก ก็นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อัปเดตนะครับ ไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมกระจ้อน ก็เรียกว่าหางนั้น โดนกัดไปนะครับผม ตัวดำเลยนะครับ ตัวนั้นนะครับกัด ตัวนั้นแย่งขุดเลยกัดเลยนะครับ นี่เป็นกระแตนะครับ ก่อนจะลงมาดูกับดักหนูนะครับผม อยู่ที่บ้านนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับบ้านใกล้ๆนี่เองนะครับ ได้ยินเสียงกระแตแล้วก็หมาก็มาด้วยก็ไล่เข้ารูเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่ารูลึกลงไปอย่างนี้นะครับผมแบบว่าอยู่ในพื้นที่ลาดชันแบบนี้แล้วก็ลึกลงไปอย่างนี้ ไม่มีรูออกแน่นอนนะครับ แต่ถ้ารูเสยขึ้นข้างบนอย่างนี้ มีโอกาสที่จะมีรูออกนะครับ ต้องดูรูออกไว้ ตัวนี้ก็อยู่ไม่ลึกมากนะครับสำหรับกระจ้อนกระแตไม่เหมือนพวกหนูหรือว่าตุ่นนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับถ้าจะขุด ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเป็นกระแตตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ แต่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกับดักหนูกันต่อนะครับ ว่าจะได้หนูหรือเปล่าสำหรับเช้านี้นะครับผม เช้านี้ก็ถือว่าได้กระแตนะครับคุณผู้ชมเป็นผลงานของเจ้าสามตัวนั้น ที่คอยวิ่งไล่นะครับ แถวนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวได้แต้มกันแล้วนะครับ น่าจะเป็นแยกไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับกระแต ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับเช้านี้ประมาณ8 โมงเช้านะครับผมพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ย่ามก่อน ย่ามคนป่าก็ได้กระสอบถุงปุ๋ยนี่แหละครับ จะไปดูกับดักหนู 18 อันนะครับ ว่าจะได้สักอันหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ